น็อต วรฤทธิ์ตอบชัดๆ รู้จักไฮโซปอไหม หลังเมย์โดนโยงมดดำยังงง จากกรณีเพจ เฟซบุ๊ก Happy Melon Official ออกมาโยงหนุ่ม กรรชัยว่าน้องชายภรรยากรรชัยเป็นเพื่อนรักกับไฮโซปอตนุภัทร ทำให้เชิญห้าคนบนเรือไปออกโหนกระแสแล้วเตรียมคำถามคำตอบ ซึ่งหนุ่มกรรชัยนั้นก็ได้ออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วนั้น ล่าสุดในรายการแฉวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกห้า มดดำคชาภาพิธีกรได้ถามน็อต วรฤทธิ์ลูกพี่ลูกน้องของเมย์ ปทิดาภรรยาของหนุ่มกรรชัย พิธีกรร่วมรายการด้วยว่ารู้จักปอหรือเปล่า โดยน็อตนั้นได้กล่าวว่ารู้จักปอแต่ไม่ได้สนิทสนม เคยสัมภาษณ์เขาครั้งหนึ่งในรายการแค่ครั้งเดียว ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่ได้ติดต่อกัน มดดำถามว่าแม่คุณเมย์เป็นพี่น้องกับพ่อคุณ น็อตกล่าวว่าเป็นพี่สาวพ่อผม เป็นพี่สาวคุณชลิต เป็นพี่สาวคุณชลัดเฟื่องอารมณ์ พ่อแม่คนเดียวกัน ส่วนพี่สาวผมคือพี่แนนชลิตา ส่วนพี่เมย์นั้นมีพี่ชายคนหนึ่ง ชื่อพี่แดนนี่ พี่เมย์ไม่มีน้อง ด้านมดดำก็กล่าวด้วยว่าวันนี้คนมาพูดกันฉันก็รู้จักคุณนายเมย์มานานเป็นสิบสิบปี ไม่เห็นนางจะมีน้องชายเลย นางมีพี่ชาย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ